เริ่มนะคะอ้าวข้อหนึ่งค่ะ ยัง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 ไม่ให้เริ่มนะคะสมบัติในข้อหนึ่งที่โจทย์บอกว่าสี่บวกสอง สี่บวกลบสองเท่ากับลบสองบวกสี่ คือสมบัติใดเริ่ม เอาเอาเจอคนเจอคนมึนหนึ่งคน เจอใครกระซิบเพื่อนหนึ่งคนอ้าว นั้นตอบพร้อมๆกันออกเสียงพร้อมๆกันข้อหนึ่งคือสมบัติใดคะ การสลับที่ถ้ายิ่งมีเครื่องหมายบวกด้วยก็เรียกว่าการสลับที่ของการ มีเครื่องหมายบวกก็คือการสลับที่ของการอะไรคะบวกเก่งมากอ้าวเอามือลงพร้อมนะ ข้อสองข้อสอง ห้าคูณในวงเล็บ ลบหกคูณลบสองแล้วมันเท่ากับในวงเล็บ ห้าคูณลบหกแล้วค่อยคูณกับลบสอง ที่มันเขียนว่าเท่ากันได้เป็นไปเพราะสมบัติใด เริ่ม เอ้ยเอาเอาเอายังไงยังไง นักเรียนมันมีมันมีเครื่องหมายเดียวไหม มีเครื่องหมายอะไร มีเครื่องหมายอะไร มีเครื่องหมายเดียวใช่ไหมมีเครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายอะไรคะคูณถ้ามีเครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายคูณนั่นคือท่าหูหมีเอาใหม่ก็คือสมบัติอะไรคะการเป็นอะไร การเป็นอะไรคะเดี๋ยวใครไม่ทำใครไม่ทำ เสริมนิด งั้นงั้นข้อสองคือสมบัติอะไรคะ การเปลี่ยนมือเก่งมากเอามือลง เวลาอันนี้ที่คุณครูจะให้กันบ้านก็คือไม่มีใครตอบถูกเลยนะแต่ทีนี้ในแต่ละข้อที่ผ่านมามีตัวแทนตอบถูกอยู่ก็เลยไม่โดนทำแล้วนะ ไปข้อสามดูข้อสามดีๆ ดูข้อสามดีๆพร้อมนะ พร้อมอุ้ยพร้อมนะถ้าเขาบอกว่าสามคูณในวงเล็บสองบวกลบห้าแล้วมันมีค่าเท่ากับสามคูณสองแล้วเอาสามคูณลบห้าแล้วค่อยมาบวกกันเนี่ยมันคือสมบัติใดพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะสมบัติอะไรนะที่มีสองเครื่องหมายทั้งคูณทั้งบวกเนี่ยสมบัติอะไรนะเริ่ม อ๋อ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอ้อันนี้ถูกหมดเลย ใจเย็นใจเย็น อ่ะข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่ ห้าลบหก คูณลบเจ็ด แล้วเท่ากับลบเจ็ดคูณลบหก มันคือสมบัติอะไรนะเริ่ม เอ้ยมีคน มี <laughs> คนเลมีคนเล เอ๊ะสมบัติอะไรนะสมบัติอะไรนะอันนี้เรียกว่าสมบัติการข้อสี่เอ้ยสลับอะไร สลับที่ของการ คูณเก่งมากข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเอามือลงเอามือลง ข้อสุดท้าย ถ้าบอกว่าในวงเล็บสองบวกเจ็ด แล้วค่อยไปบวกลบหนึ่ง แล้วมันมีค่าเท่ากับสองบวกในวงเล็บเจ็ดบวกลบหนึ่งแบบเนี้ย มันคือสมบัติใด พร้อม เริ่ม นี่ น่ารักมากถูกต้องทั้งหมดเลยปรบมือให้ตัวเองค่ะ